หากคุณเป็นคนที่เขียนอายไลเนอร์ได้แบบบ้งมากกว่าสวยนะคะ เช่นไอติม ไอติมตื่นเต้นมากนะคะ ที่จะแสดงให้ทุกคนเห็นถึงสิ่งนี้นั่นก็คืออายไลเนอร์ลบได้อ่ะสมมติว่าเรากรีดผ้ากรีดยาวเกิน เราก็จะใช้ด้านที่มันลบได้นะคะ คือนี้ติมใช้จนมันมอมไปหมดแล้วจริงๆ ถ้าทุกคนได้ด้านฟองน้ำมามันจะขาวสะอาดมากเลยนะคะ เพราะปกติเวลาที่เราจะลบอายไลเนอร์เราจะใช้ สอง อย่างนี้ใช่ไหมเป็น remover กับ cotton bud ใช่ไหมคะ แต่ว่าติมเป็นคนหนึ่งที่ติม suffer มากกับการแต่งหน้าบนรถแล้วบางครั้งอ่ะ เราก็ไม่ได้พกอุปกรณ์เยอะแยะมากมาย ซึ่งพอมันลบนะคะ อันนี้ลบสะอาดลบยันคอนซีลเลอร์รองพื้นที่เราลงไว้ก่อนหน้า อันนี้ก็จะลบออกไปเลยนะคะ แล้วก็ตบด้วยการ touch up ด้วย cushion ซึ่งอายไลเนอร์ลบได้ two in one ของ Luckland นะคะ รอบนี้เราทำมันน้อยมากจริงนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาแบบเดียวกันรีบมาตำนั้นน้อยมากจริงๆ ทุกคนดูสิ เนื้อเดิมเป๊ะเลยนะคะ สูตรเดิมที่ทุกคนรักนะคะ แต่ว่าเพิ่มเติมคืออีกด้านหนึ่งเขาจะเป็นแบบลบได้แทนนะคะ ดูสิน้องหายไปเลยเห็นไหม เราคิดว่าเราน่าจะไปตอบโจทย์กลุ่มคนบางคนที่อาจจะยังเขียนไม่เก่ง แล้วมันต้องลบบ่อย มีแค่นี้ไว้อุ่นใจที่สุดนะคะ ลบได้สะอาดมากแม่ ต้องมีสายที่แบบมือไม่นิ่งอะ่ะ ต้องมีจริงๆ